สวัสดีครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมถือให้นะ
ค่ะ
จะได้ไม่หนักเนาะ
ค่ะ <chuckles>
นะครับ วันนี้นะครับก็เดินทางมาจากที่ไหนครับ
ค่ะ พิษณุโลกค่ะมารับ
เพื่อมารับ
ใช่ค่ะ
องค์
พระพิฆเนศ คือก่อนหน้าเนี้ย สอง วัน ก่อนที่น้องจะโทรไปอะ ก็คือฝัน ฝันเห็นพระพิฆเนศ
เหรอครับ
ใช่
ผ่านปุ๊บคือ
เพราะอีกวันหนึ่งตอนเช้าน้องบอกว่า "พี่มารับ"
ต้องอ่าไหว้ศาลประกรรมนะอะไรประมาณนี้ก็ทำถูกต้องตามขั้นตอนทุกอย่าง
ใน อี พี นี้นะครับก็จะมีการแชร์เรื่องเล่าเรื่องราวของ เอฟ ซี นะครับที่มาเกือบ สามสิบ ครั้งนะครับ มาขอพรและเช่าบูชาวัตถุมงคลของพ่อพลายเอกชัยนะครับ แล้วกลับไปบ้านประสบประสบพบว่าได้สมปรารถนานะครับ ก็เลยกลับมาอีกครั้งนะครับ ก็แชร์เป็นวิทยาทานให้กับ เอฟ ซี พี่น้องทางบ้านนะครับเนาะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะจะเป็นไงนั้นนะครับ ติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
วันนั้นที่มาเนี่ยค่ะต้องบอกแบบนั้นก่อนว่าช่วงที่ช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีปัญหาธุรกิจมีปัญหานะคะคือเราเนี่ยนะคะบอกขายออฟฟิศนะคะเป็นตึกหกชั้นชั้นเจ็ดเป็นชั้นดาดฟ้าสุขุมวิทนะคะไว้หนึ่งตึก หนึ่งเป็นออฟฟิศที่ทำงานเก่าอะนะคะซึ่งเราบอกขายมาประมาณ สามสี่ ปีละที่ผ่านมาก็ยังขายไม่ได้ไม่ว่าจะขายช่องทางไหนก็แล้วแต่ แล้วก็พอเรารู้ว่าเออจากเจ้าหน้าที่ที่นี่บอกอะนะคะบอกว่าเออมาพี่มาใหม่นะพี่อยากได้อะไรพี่ก็ลองขอดูเผื่อว่าพี่มาขอพรอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
คุณธนบดีก็เดินมาคุยด้วยนะคะมาคุยกับพี่ผู้ชายซึ่งเราก็ยืนอยู่ข้างๆพี่ผู้ชายนี่เขาเป็นคนใต้ด้วยกันนะคะ
ครับ
ก็คุยกันภาษาใต้แล้วพี่อยู่ที่ไหนยังไงอะไรประมาณนี้แล้วคุณธนบดีก็บอกทางพี่ผู้ชายว่า พี่อยากขอพรอะไรกับพ่อพลาย พี่ขอเลยนะอะไรประมาณอย่างเงี้ย ซึ่งพี่เองก็ไม่รู้ว่าพี่ผู้ชายขอเรื่องอะไร ปรากฏว่า พี่ผู้ชายก็ขอไปเราก็ไม่ได้ถามนะคะ แต่ไอ้เรื่องตึกออฟฟิศเนี่ยพี่เป็นคนบิวในเรื่องของงานขายหมายถึงว่านายหน้าต่างๆเนี่ยนะคะที่ติดต่อเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่พี่เป็นคนบิว
ครับ
นะคะปรากฏว่ากลับไปกลับไปกรุงเทพไม่ถึงอาทิตย์นะคะภายในอาทิตย์นั้นอะ
ครับ
เงินเข้าบัญชีหนึ่งล้านบาท
โอ้โฮ
คือเงินมัดจำเข้าบัญชีหนึ่งล้านบาท นะคะแล้วปรากฏว่าคือพูดก็ขนลุกอะคือจาก ตึกนี้ต้องเล่าที่มาที่ไปของตึกนี้ก่อน
ครับ
หนึ่ง แบงก์กำลังจะยึด คือผ่านขั้นตอนทุกอย่างมาแล้วของการเจรจากับแบงก์ไปศาลแล้วประนอมหนี้แล้วแล้วก็ประนอมหนี้แล้วก็คือแบบเอ่อตึกเนี้ยเราต้องจ่ายแบงก์เดือนหนึ่งสามหมื่นห้า นะคะบางเดือนเราก็ยืดหยอดบัญชีหยอดแบงก์ไปพันสองพันเพื่อทำยังไงก็ได้ที่ไม่ให้แบงก์ยึด นะคะเพื่อประวิงเวลาว่าจะขายเราก็ทำทุกและส่วนหนึ่งเราก็นั่งแบบ
ครับ
เฮ้ยต้องคงต้องปล่อยต้องแบงก์ยึดแหละ
ครับ
แต่ ลองคิดดูว่าเงินเข้าบัญชีมาหนึ่งล้านบาทแล้วเขาจะซื้อแล้วเขาบอกเลยว่าเขาซื้อเงินสด คือต้องบอกว่าที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้ความลำบากเนี่ยแม้กระทั่งที่มาหาพ่อพายนะคะพี่ต้องบอกว่า ต้องคิดว่ามาหาพ่อพายจากกรุงเทพเนี่ยเติมน้ำมันรถเท่าไหร่ กินเท่าไหร่ เราประหยัดตรงนี้เพื่อเดินทางมาหาพ่อพายได้ นะคะเราต้องคิดแบบนี้มาก่อนเลย แล้วก็มาทุกครั้งตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามต้องบอกว่าเห็นอะไรที่เป็นของมงคลพี่ก็เช่าบูชามาติดกระเป๋ารอบแรกเนี่ย ก็แบบว่าอืมเราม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 าเจอพ่อพายแล้วใช่ไหมคะเราก็ รู้สึกเราอิ่มเอบอิ่มเอิบใจอ่ะมีความสุขก็อยากมีอะไรที่จากตรงเนี้ยนะคะวัตถุมงคลติดตัวไปด้วย
ครับ
ทั้งทั้งที่เงินเนี่ยต้องบอกว่าไม่มี
ครับ
ไม่มีเลยนะคะไม่ไม่มีพอกลับไปถึงบ้านเนี่ยก็คือต้องทำงานเพื่อ วันต่อวันการเลี้ยงชีพวันต่อวันเป็นแบบนั้นอะแต่เราก็ทุกครั้งที่มาก็คือ มีอะไรที่บูชาแล้วเป็นกำลังใจให้เราในการทำงานต่อไปเนี่ยเราก็ทำนั่นแหละค่ะนี่คือที่มาของแบบ เขาเรียกว่า แค่สามครั้ง สามครั้งนะคะที่มาเจอเจอพ่อไผ่เอกชัยแล้วก็เราฟื้นเราฟื้นจากการเป็นหนี้
ครับ
ตึกที่มันอาจจะสูญเสียเป็นศูนย์เลยก็ได้นะคะก็คือส่วนหนึ่งเราก็ปลดหนี้จากแบงก์ส่วนหนึ่งเงินก็เหลือในการที่จะเริ่มต้นต่อยอดธุรกิจสิ่งที่เราทำอยู่ นี่คือที่มาที่ไปที่มีโอกาสเข้ามาพบพ่อไผ่เอกชัย เป็นแบบนี้นี่คือสิ่งที่ ต้องบอกว่าทั้งตัวเองและทั้งครอบครัวเลยนะคะแบบ คือพลิกจริงๆนะคะสามครั้งแต่ถามว่า
ครับ
เมื่อเราสำเร็จแล้วก็จริงนะคะแต่ว่า เรามาหาพ่อพายบ่อยมากบ่อยแค่ไหนนี่ต้องบอกว่าเหมือนปีปีที่ผ่านมาสิบสองเดือน พี่คิดว่าตัวพี่เนี่ยมาหาพ่อพายเนี่ย มากกว่าสิบสองครั้งเกือบยี่สิบครั้ง ด้วยซ้ำไปค่ะ มาทุกครั้งก็คือขอพรทุกครั้งขอตามตามที่เราต้องการ
ครับ
ขอด้วยความศรัทธาตัวของพ่อพาย
ต้องมีความเชื่อนะครับ
ใช่ค่ะต้องมีความเชื่อและจากที่ งานเราก็ยังทำงานอยู่ตามปกตินะคะจากที่งานเราติดต่อยาก พี โอ ไม่ได้ได้งานมาแล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรอะเก็บเงินยาก นะคะ กลายเป็นว่าเรากิจการงานเนี่ยทุกอย่างอ่ะมันคล่องตัวขึ้นคล่องตัวขึ้น ทุกอย่างค่ะมันกลับสู่ภาวะปกติจากคนที่บอกว่า ใช้คำว่าอะไรอ่ะ เกือบล้มละลายอ่ะแค่ศาลยังไม่ฟ้องแค่นั้นเองแต่มีการประนีประนอมแล้ว นะคะมันทำให้เราต่อยอดธุรกิจต่อยอดชีวิตต่อยอดครอบครัวได้ นี่คือสิ่งที่ ขอพรแล้วก็สำเร็จ พ่อไผ่
อืม
นี่คือคือเรื่องของของพี่เป็นแบบนี้ นะคะด้วยความศรัทธาของตัวเองอะค่ะแล้วก็กลับไปก็
ครับ
สำเร็จทุกครั้งค่ะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะที่มาที่ไปของตัวพี่หมวยเองเป็นแบบ
สวัสดีพี่หมวยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เราเจอกันครั้งที่สองแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมทราบข่าวว่าเมื่อวานนะฮะได้โทรหาคุณธนบดีนะครับ
ค่ะ
อ่าคง เรื่องอะไรบางอย่างเนาะก็เลยทำให้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
คืออย่างนี้ค่ะเมื่อวานเนี่ยเราก็ได้เจอกันนะคะ เราได้เจอกันสถานที่แห่งนี้ค่ะ
ครับ
เอ่อ แล้วก็เอ่อมีการพูดคุยกัน นะคะแล้วก็กลับไป กลับไปถึงบ้าน เอ่อ ตอนกลางคืนนะคะปกติกลับไปถึงบ้านเป็นคนที่ไม่ค่อยจะนอน ฝันนะไม่ฝันนะ
ครับ
ปรากฏว่าเมื่อคืนเนี่ยค่ะต้องบอกว่าทำไมวันนี้ต้องใส่แว่น เพราะว่าแสบตามากไม่ได้นอนเลย
อ๋อเหรอครับ
ต้องใช้คำว่าไม่ได้นอนเลยนะคะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
คือพอพอเริ่มหลับหรือเคลิ้มไปอ่ะจะได้ยินเสียง ยินเสียงโซ่
อ๋อ
ยินได้ยินเสียงโซ่พ่อพลายเพราะพี่มาที่นี่เลยโอ้ย เยอะมากนะคะแล้วก็ไม่เคยฝันเลย
อ๋อ
จนเมื่อเมื่อคืนเนี่ยนอนแล้ว ฝัน ฝันหรือมีเสียงรบกวนก็ยังตอบไม่ได้นะคะ แต่เรานอนเหมือนคน คนนอนไม่หลับอ่ะ
กึ่งหลับกึ่งตื่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะได้ยินเสียงโซ่ก็บรรยากาศเงียบๆของที่นี่เพราะว่าพี่มาที่นี่ตั้งแต่แบบยังยังไม่ค่อยเจอผู้คนเท่าไหร่แขกที่มาค่ะ
ครับ
ก็เลยก็กลายเป็นว่าเราได้ยินเสียงโซ่ที่พ่อพายแบบเหมือนเล่นโซ่หรือว่าขยับเท้าอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นจังหวะจังหวะ
ดัง ใช่ไม่มีเสียงอย่างอื่นแน่นอนเพราะว่าที่บ้านพี่ถือว่าค่อนข้างจะเงียบ
อ๋อ
นะคะแล้วก็เราก็นอนไม่หลับ นอนไม่หลับพอเริ่มจะหลับก็จะได้ยินเสียงโซ่อย่างเงี้ย
ครับ
นะคะทีนี้พอเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะพอเรา หลับจริงๆอันนี้ตอบได้เลยค่ะว่าฝัน
ครับ
ฝันว่า เอ่อมีผู้ชายตัวใหญ่ซึ่งตัวไม่ได้ใหญ่ ใหญ่เหมือนคนปกติอะ
อ๋อ
ไม่ใช่คนอ้วน
ครับ
คนตัวใหญ่กว่าเราหลายเท่าอ่ะ
โอ้ขนลุกเลยครับ โอ้นี่คือแบบจริงครับที่ขนลุกเลย
ใช่ ใช่ คนตัวใหญ่กว่ากว่าคนปกติหลายเท่า
ครับ
นะคะ เอ่อ มาแบบพูดแบบอารมณ์ดีอะค่ะ
อืม
ประมาณเหมือนกับว่า ทำไมอะไรที่ ประมาณเหมือนอะไรที่อยากจะพูดทำไมไม่พูดให้หมดอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อจากสัมภาษณ์รอบที่แล้ว
พี่ก็คิดนะคะว่าพี่ไม่ได้พูดเรื่องอะไรกับใครอะไรประมาณอย่างเงี้ย ว่าพี่ไม่ได้พูดอะไรกับใครในตอนตอนที่เรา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 ฝันนะ
ครับ
เราไม่ได้พูดเรื่องอะไรกับใครเราก็ไปนึกถึงเรื่องงานเรื่องอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมคะ บอกว่าพูดได้หมดเลยเราอยากพูดอะไรออกไปอ่ะพูดได้หมดอะไรประมาณอย่างเงี้ยเก็บไว้ทำไมแล้วก็เหมือนกับ เหมือนคนอารมณ์ดีอะค่ะ
อืม
คนอารมณ์ดีแล้วเราก็ตกใจตื่น
อืมครับ
พอตกใจตื่นคราวนี้เราก็แบบเราไม่ค่อยไม่ค่อยได้นอนฝันอยู่แล้วอะค่ะพอตกใจตื่นก็กลายเป็นว่าเราก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้พูดอะไรกับใครตอนแรกเนี่ยคิดถึงเรื่องงานเป็นสำคัญ
ครับ
ว่าเราไม่ได้ คุยเรื่องงานเรื่องนี้หรือเปล่ากลัวงานจะมีปัญหาอะไรประมาณอย่างนี้
ครับ
<coughs> เสียงหายหน่อยนะคะเพราะไม่ได้นอนแล้วก็
ฮะ
เออพอนั่งคิดอีกทีเนาะ นานนะคะกว่าจะคิดออกเนี่ยเกือบสว่างแล้ว
ครับ
คิดว่าอ๋อเมื่อวาน ที่มีโอกาสได้คุยกันนะคะ คือพี่ก็มีเรื่องที่ว่าพี่ไม่อยากจะพูดเพราะพูดออกไปเนี่ยถ้าคนไม่เชื่อไม่ได้มาเห็นพ่อพลายหรือว่าถ้าพูดภาษาง่ายๆคนไม่ได้ศรัทธา
ครับ
ก็จะหาว่าพี่งมงายพี่ เหมือนเพี้ยนไปหรือเปล่าคิดเยอะคิดมาก
อืม
อะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ
ครับผม
ก็เลยกลายเป็นว่า เช้านี้ตื่นขึ้นมาไม่ได้เช้าด้วยนะคะตื่นขึ้นมาแบบตื่นมาตลอดทั้งคืนอะ
ฮะ
รอจังหวะว่าสักประมาณ น่าจะประมาณไม่เกินไม่เกินแปดโมงเช้าอะค่ะ
ครับ
ก็ หาเบอร์คุณธนบดี
อืม
เพราะว่าอย่าไม่ใช่อยู่ๆเข้ามาแล้วเมื่อวานก็มาอีกวันนี้จะมาอีกดูมันแปลกๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็เลยโทรหาคุณธนบดีว่าคุณธนบดีเนี่ย พี่เกิดเรื่องแบบนี้นะ อะไรประมาณอย่างเนี้ยเล่าให้ฟังคร่าวๆ
อ่าแล้วอยากจะบอกอะไร ครับเรื่องที่ไม่ได้บอก
คืออย่างนี้ค่ะ
ครับ
อ่าเมื่อเรามาถึงที่นี่ช่วงแรกๆเลยนะคะช่วงครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองมาด้วยเป็นคนที่ เราเป็นคนที่ชอบช้างอยู่แล้ว
ครับ
ช้างตามสุรินทร์ช้างช้างตาม YouTube ลูกช้างนู่นนี่นั่นทุกวันนี้ก็ยังเปิดดูเป็นความสุขอะค่ะ
ครับ
เออนั่นแหละค่ะเป็นคนที่ชอบช้างอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็สิ่งที่ อยากจะบอกเนี่ย คือเมื่อวานที่พี่บอกไปเนี่ยก็คือ เมื่อพี่มาขอพรพ่อพลาย ใช่ไหมคะกิจการงานหรือว่าแม้กระทั่งการที่สำคัญคือเรื่องของการขาย ออฟฟิศขายตึกออฟฟิศอะค่ะสำเร็จ ต้องใช้คำว่าภายในเจ็ดวันเมื่อวานที่เล่าให้ฟังอะนะคะสำเร็จทุกอย่างแล้วได้ในราคาที่
อืม
เราเราได้เกิน สมมุติว่าเซลล์เมื่อเรื่องของเมื่อวานถ้าสมมุติว่าเซลล์คนแรกเราจบราคาตรงนั้น เงินก็สูญหายไปประมาณหนึ่งล้านเพราะคนมันจบราคาได้กับ นายหน้าขอโทษทีไม่ได้เรียกจะเรียกเซลล์นายหน้าคนที่ คนที่สองซึ่งมันก็ได้อัพราคาขึ้นไปอีก แต่ก็อยากที่อยากจะพูดเมื่อวานเนี่ย คือเวลามาที่นี่แล้วนะคะหนึ่ง มีความสุขมีความปิติ มีความรู้สึกว่า พ่อพายรับรู้พ่อพายเอกชัยรับรู้ว่าเรามา เราเดินยิ้มแบบตอนนั้นมันโควิดเยอะใช่ไหมคะเดินยิ้มอยู่ในแมสนะคะยิ้มอยู่คนเดียวคุยอยู่คนเดียวพูดกับพ่อพายในใจพึมพำอยู่คนเดียวได้ทุกเรื่อง แล้วมีความรู้สึกว่าพ่อพายรับรู้ แล้วตอนที่มาเนี่ยนะคะ มาครั้งแรกเนี่ยต้องบอกว่าตอนนั้นอย่างที่บอกอะเราประสบปัญหาเรื่องของธุรกิจเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของงานทุกๆอย่างเลย กลายเป็นว่าเราก็ไม่ใช่คนมีใช่ไหมคะ
ครับ
มาถึงที่นี่ครั้งแรกวันแรกเลยอะ ก็ ใช้คำว่าอะไรนะ เช่าใช่ไหมคะเช่าบูชาไม่ใช่ไม่ใช่ซื้อเนาะ
เช่าบูชา ครับผม
ที่นี่เขาเรียกว่าเช่าบูชาเช่าบูชาสิ่งที่เราเห็นว่าเราอยากได้เราอยากดีมีมีมาแล้วเรารู้สึกดีอ่ะเรารู้สึกดีที่นี่ติดเก็บของที่อยู่ที่เนี่ย ติดกลับบ้านไป
ครับ
เอ่อหนึ่งชิ้น นะคะจริงๆเอาวันนั้นอะเราเช่าไปสองชิ้นด้วย นะคะให้พี่ผู้ชายเช่าไปชิ้นชิ้นหนึ่ง
ครับ
นะคะแล้วตัวเองในฐานะที่เราก็เป็นนักขายเราก็เช่าวันนี้พี่เอามาด้วยนะคะ
เหรอครับ
ใช่พี่เอามาด้วยนะพี่เอามาด้วยพี่พี่เอามาด้วย เช่าแล้วก็ ก็กลับกลับไปปรากฏว่าเมื่อวานอะที่พี่บอกว่าพี่ทำอะไรก็คือหลังจากที่กลับไปก็เริ่มงานก็เริ่มดีนู่นก็เริ่มดีนะคะจนสุดท้ายเราขายออฟฟิศได้หลังจากที่มาร่วมพิธีเหมือน
ครับ
เขาเรียกพิธีบวงสรวงใช่ไหมคะก่อนอ่าและภายในอาทิตย์เดียวก็ขายตึกได้แต่ว่าด้วยส่วนตัวเนี่ยมันก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น
ครับผม
จากอ่าเขาเรียกอะไรวัตถุมงคลใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ามันมีชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองทั้งๆที่พี่ต้องบอกเลยนะคะว่าพี่ไม่ได้คนมีเงิน นะคะ อ่าแต่แต่เช่าไว้เพื่อความอุ่นใจว่าเป็นกำลังใจหรือเรารู้ว่าเออเป็นของที่อยู่ข้างๆพ่อพ่อพาย แม้กระทั่ง เอ่อ ทรายอย่างทรายของพ่อพายทรายนอนใช่ไหมคะเขาเรียกว่าทรายนอน พี่ก็ไปใส่แก้วไว้สวยงามไว้ในห้องทำงานนะคะ ใส่แก้วไว้ห้องทำงานนี่คือสิ่งที่มันติดติดอยู่ในใจพี่ที่พี่บอกว่า พี่อยากจะมาบอกทุกคนนะคะว่า เอ่อ พ่อพายเอกชัยอะค่ะ
ครับ
อะไรที่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมาจากความศรัทธานะคะเพราะพี่ศรัทธามาก พี่ถือว่าเอ่อพ่อพายเอกชัยอย่างที่พี่บอกไปค่ะ
ครับผม
ท่านเหมือนเทวดาเทวดาที่มีรูปลักษณ์สัมผัสได้ นะคะเพราะเพราะว่าตัวพี่เองเนี่ยช่วงที่ท่านก่อนที่ท่านจะตกมันอ่ะ ที่คุณธนบดีให้เข้าไปสัมผัสขอพรที่ตัวใกล้ตัวท่านใกล้ๆอะค่ะพี่ก็ทำมาหมดทุกอย่าง นะคะตรงนี้ค่ะที่พี่อยากจะบอกว่า เพราะพี่มามาด้วยความศรัทธามาด้วยเอ่อเขาเรียกว่า จิต สมาธิเวลาคุยกับพ่อพายอ่ะใช้คำว่าคุยเลยนะคะอาจจะดูแบบดูดูว่าคุยยังไง คุยพึมพำผ่านแมสคุยแบบยิ้มอยู่คนเดียวยิ้มกับพ่อพลายอยู่คนเดียวมันเป็นความสุขอ่ะแล้วพี่ก็กลับนำสิ่งที่พี่ ใช้คำว่าเช่าบูชาหรือว่าสิ่งที่เอ่อ มีแจกอยู่ตรงเนี้ย ไปตั้งเป็นสิ่งที่พี่ยึดเหนี่ยวในการที่พี่จะไม่ว่าพี่จะเริ่มต้นทำงานเข้าไปห้องทำงานพี่จะเจรจากับลูกค้าพี่จะคุยเรื่องงาน เนี่ยค่ะคือส่วนหนึ่งที่แค่ส่วนหนึ่งนะ
ครับ
ที่อยู่ในใจพี่แล้วพี่พี่มีความรู้สึกว่าพี่ยังไม่ได้พูด
อืมครับ
นะคะนี่คือส่วนหนึ่งค่ะ
ครับ
แบบเป็นส่วนหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะบอก
เป็น เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
ใช่
เมื่อเราเห็นแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะมีกำลัง
ใช่ค่ะใช่
กำลังใจอืมครับอย่างนี้นี่เอง
ยังเห็นความน่ารักของท่านยังเห็นแบบเห็นแค่รูปนะคะแต่ยังเห็นความน่ารักของท่านเวลาเรามาภาพที่เรามาที่นี่ก็จะ เราจะผุดขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็เห็นความที่ท่านแบบ ต้องยากลำบากช่วงแรกๆอาจจะ ทุกท่านคงจะเห็นใน YouTube อะไรประมาณอย่างนี้มาแล้วใช่ไหมคะแต่ท่านก็ยังแบบอยู่บนพื้นฐานของเขาเรียกอะไรอะท่านก็ยังมีทั้ง
ครับ
ทุกข์ทั้งสุข
ใช่ครับ
นั่นแหละค่ะมันทำให้ ให้เป็นกำลังใจแล้วก็เราก็ ใช้ชีวิต อะไรที่ทุกข์มองหาท่านนิดนึงอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพราะท่าน เบลเลอร์เบอร์เทอร์เลยค่ะอยู่ในกรอบที่บ้านนะคะประมาณอย่างนั้น
ครับ อย่างที่บอกเนาะก็คือถ้าเรามีความศรัทธานะครับอยู่ในใจนะครับ
ค่ะ มาที่นี่จะเห็นช้างตัวเบลเลอร์เลยแล้วก็ อุ้ยดูสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
และที่สำคัญคือน่ารักด้วยนะคะทั้งทั้งที่ใหญ่แล้วมันน่าจะดูดุอะไรประมาณอย่างนี้แต่ไม่ใช่พ่อพลายค่ะพ่อพลายนะน่ารักด้วย กิริยาต่างๆที่ท่านแสดงออกเนี่ยคือแบบเรา คนอื่นไม่รู้นะแต่สำหรับตัวพี่เองเนี่ยคือพี่สัมผัสได้ว่าท่านรับรู้ในสิ่งที่ ที่ที่เรากำลังยืนบอกท่านเล่าท่านฟังไม่ว่าทั้งเรื่องทุกข์หรือเรื่องสุขพี่จะคุยกับท่านทุกเรื่องประมาณอย่างนั้นค่ะ
ครับก็เป็นเรื่องเล่าแชร์ประสบการณ์นะครับ เป็นสะพานบุญนะครับ อันนี้ก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็หลังจากที่เช่าบูชานะครับ พี่หมวยเช่าบูชาไปแล้วนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงมากมาย ก็เลยอยากมาแชร์ให้ทุกคนนะ ได้รับรู้นะครับเนาะ นะครับ ก็ขอบคุณพี่หมวยมากๆนะครับสำหรับ นะครับ สละเวลา
ยินดีค่ะยินดีค่ะยินดี
มานะครับ นะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง White Elephant นะครับ แล้วก็ช่องยูทูบเบอร์ต่างๆ ที่อยู่ในเครือข่ายพ่อพลายเอกชัยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ